สำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อสาครค่ะร่วมในพิธีสรงน้ำพระที่วัดหนองบอนเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ โดยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดหนองบอนตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวค่ะวันนี้จัดพิธีอันเป็นสิริมงคลนะคะในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยจัดงานพิธีส่งน้ำขอพรหลวงพ่อสาครคุณวโรที่วัดหนองบอนธรรมารามตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจันทบุรีค่ะ โดยหลวงพ่อสาครนะคะเป็นพระสายกรรมฐาน มีศิษยานุศิษย์นะมากมาย ท่านเคยเป็นศิษย์หลวงปู่วิริยังค่ะและยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเขียนวัดกระทิงอีกด้วยนะคะ หลวงพ่อสาครท่านได้เรียนวิชาจานกระเป๋าเรียกทรัพย์ซึ่งเป็นวิชาที่ท่านพ่อเขียนได้ให้ไว้ด้วยนะคะ โดยนี้เป็นบรรยากาศค่ะสำหรับศิษยานุศิษย์นะคะ วันนี้มาร่วมในพิธีส่งน้ำขอพรท่านโดยในวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงจังหวัดข้างเคียงด้วยนะคะและกลุ่ม Facebook หลวงพ่อสาครวัดหนองบอนค่ะ ที่มีความเคารพและศรัทธาวันนี้เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่องนะคะและในวันที่ 15 เมษายนนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นวันสงกรานต์ในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ทางวัดจึงได้จัดให้มีการส่งน้ำขอพรตามประเพณีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวด้วยค่ะ